ย่อหน้าถัดไปนะครับ ในปี 1856 นะครับ นานมากเนี่ย 1856 การค้นพบของฟุตเนี่ยนะครับ เห็น apostrophe s นะครับ การค้นพบของฟุตเนี่ยนะครับ ถูกรายงานนะครับ ในการประชุมนะ meeting นะครับ ในการประชุมประจำปีครั้งที่ 10 นะครับ ของอะไรเนี่ยของเนี่ยหน่วยงานนี้นะครับ American Association for the Advancement of Science นะครับ ต้องเรียกว่าอะไรเป็นสมาคมอเมริกันนะครับ สำหรับ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะครับ ชื่อย่อของสมาคมนี้คือ AAAS นะครับ ก็เป็นการประชุมประจำปีครั้งที่ 10 นะครับ คงเป็นประชุมวิชาการนี่แหละนะครับ ซึ่งการค้นพบของฟุตเนี่ยก็สรุปว่าการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปสู่บรรยากาศนี่นะ มันเป็นสาเหตุของ การที่มันร้อนร้อน ขึ้นกว่าเดิมร้อนเกินปกตินะครับ excessive warming นะครับ ร้อนเกินกว่าปกตินะครับ ร้อนผิดปกตินะครับ ณ เวลานั้นเนี่ยผู้หญิงอ่ะยังไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ให้พูด ใน ที่ประชุม วิชาการด้านวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นนะดังนั้นนะครับ คนที่ชื่อโจเซฟเฮนรี่เนี่ย ซึ่งเป็น director เนาะเป็น director นี่จะแปลว่าอะไร เป็นประธานแล้วกันนะ เป็นประธานคนแรกนะครับของสถาบันสมิธโซเนียนเนี่ยนะครับ The Smithsonian Institution เนี่ยนะครับ ก็เป็นคนอ่านรายงานของเธอของยูนิสเนี่ยนะครับ ให้กับคนที่เข้า conference ฟังนะครับ คนที่เข้าก็คือ attendees นะครับ คนที่เข้า การประชุมครั้งนั้นฟัง รายงานของยูนิสเนี่ยนะครับ ก็ คล้ายๆว่ามีแนวโน้มที่จะได้ถูกตอบรับเนี่ยนะครับ เพราะว่าสามีของเธอนะคือ ต้องนึกภาพสมัยก่อนที่แบบผู้หญิงยังเป็นเหมือนชนชั้นสองอยู่อะ คือ report เป็นของผู้หญิงส่งไป แต่ว่าไอ้สมาคมเนี้ย accept ก็คือยอมรับให้มาตีพิมพ์ให้มานำเสนอเนี่ย ก็เขาเชื่อว่ามันน่าจะนะ most likely นะมันน่าจะ เป็นเพราะว่าสามีของเธอมากกว่า สามีของเธอเนี่ยชื่ออีไลชาฟุตนะครับ ซึ่งก็เป็นเนี่ยครับเป็นสมาชิกของ AAAS อยู่นะครับ เป็นของสมาชิกของสมาคมนี้ แล้วก็ อีไลชาฟุตเนี่ยก็นำเสนอผลงานในการประชุมประจำปีครั้งนั้นด้วยนะครับในปี 1856 เนี่ยนะครับ โอเค ก็คือประมาณว่าท่านนำเสนอไปเดี่ยวๆไม่มีเส้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนรู้จัก ช่วยอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้รับการนำเสนอในที่ประชุมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ช่วงนั้นก็ ช่วง อะไรนะ สิทธิมนุษยชนอะไรของผู้หญิงยังไม่ค่อยได้รับการยอมรับเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อยากแทรกนิดนึงอ่ะ ย้อนกลับไปดูชื่อเต็มๆของเขาเนอะชื่อกลางของเขาเนี่ยคือนิวตันนะยูนิสนิวตันฟุตนะครับ อันนี้ถ้าเป็นฝรั่งเนาะ บางทีเขาพูดเร็วๆเขาไม่อ่านนิวตันนะ เขาจะกลืนเสียงอันนี้เข้าไปในคอเลยเนาะเขาจะอ่านว่านิวตันอย่างเงี้ยนะครับนิวตัน นะไอ้ตั้นข้างหลังนี่มันจะเป็นอึ้นๆเฉยๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นนิวตันอย่างเงี้ยนะครับอ่ะพอละก็จะพูดแค่นี้แหละกลับมานะครับ อย่างชื่ออีไลชาเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าอีไลชาเนี่ยน่าจะเป็นคนผิวสีอะ ชื่อออกทางแอฟริกันอเมริกันนะครับเหมือนกับยูนิสนะครับ แต่ว่าย้อนไปดูรูปซิเป็นผู้หญิงผิวสีไหมก็ไม่สีเนาะ ใช่ไหม ก็ไม่สีเนาะ ไม่ใช่ผู้หญิงผิวสีแต่ก็ชื่อยูนิสแต่ว่าอีไลชาเนี่ยน่าจะเป็นคนผิวสีแหละแต่เดี๋ยวค่อยไปค้นเนาะ อ่ะอ่านต่อก่อนนะครับ การค้นพบของฟุตเนี่ยนะครับของยูนิสเนี่ยนะได้รับการตีพิมพ์นะครับ ใน paper นะครับในบทความของเธอเนี่ยนะบทความซึ่งชื่อว่าเนี่ย สิ่งแวดล้อมนะครับที่กระทบต่อ ความร้อนของรังสีอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เป็นบทความที่อยู่ใน วารสารหรือ journal นะครับที่ชื่อว่า American Journal of Science and Arts นะครับ ก็เป็นวารสารอเมริกันด้านวิทยาศาสตร์และก็ศิลปะนะครับ การ they ในที่นี้น่าจะเป็นการค้นพบเนาะ findings นะครับ ในการค้นพบพวกนี้นะครับก็ได้รับการบันทึกเป็นเอกสารนะครับในรายงาน อยู่ในเล่ม รายงานชุดที่เรียกว่า Annual of Scientific Discovery ก็คงเป็นบันทึกเป็นรายปีนะครับในปี 1857 เขาถึงใช้คำว่า annual annual นี่จริงๆมันเป็นคำคุณศัพท์ด้วยนะเป็น adjective แบบหมายถึงต่อ1ปีอะไรเงี้ยนะครับ yearly อะไรเงี้ยนะต่อ1ปีนะครับ แต่ว่าพอเขียนว่า the annual of นี่แปลว่า annual ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นคำนามแล้วนะ ก็คงหมายถึงรายงานประจำปีอย่างเงี้ยเป็นบันทึกประจำปีอะไรเงี้ยนะครับ ที่เขาอาจจะทำปีละครั้งเนาะก็บันทึกสิ่งที่ค้นพบเนี่ยลงไปในไอ้หนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ ในปี 57 1857 แต่ว่า โอ้โห ต้องรอจนถึงปี 1859 นี่แหละ ที่ทินดอลประกาศการค้นพบของเขาเนี่ยนะ ว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับไอน้ำเนี่ยสามารถ trap หรือว่าดักนะครับ แล้วก็กักนะครับ ดักจับแล้วก็ยึดความร้อนเอาไว้นะครับ โอเค หมายถึงว่าให้การค้นพบของทินโดเนี่ยเขาค้นพบในปี 59 แต่ว่าการค้นพบของฟุตเนี่ยค้นพบในปี 56 นะครับ รายงานใน conference หนึ่งในปี 56 แล้วก็ถูกบันทึกเป็นเอกสารอยู่ในเอกสารชุดนี้ในปี 57 เพราะฉะนั้นมันมาก่อนทินโดแน่ๆนะครับ มันมาก่อนทินโดแน่ๆ มาก่อน 2-3 ปีนะครับ แล้วก็อย่างที่อธิบายไว้ในรายงานนะครับของงานวิจัยของฟุตเนี่ยนะในการประชุมประจำปีของ AAAS เนี่ยนะครับบอกว่าเนี่ยที่เขาทำนะที่ฟุตยูนิสทำเนี่ยนะครับ ก็คือเขาบรรจุนะครับเหมือนทรงกระบอกอะนะ cylinder คือบรรจุเขาเติมทรงกระบอกอันหนึ่งนะเขาเติมกระบอกอันหนึ่งนะครับ ด้วย common air ก็คือด้วยอากาศทั่วๆไปนี่แหละนะครับ common air เสร็จแล้วเขาก็ไปเอากระบอกนะครับ identical container ก็ไอ้ container ก็คือภาชนะเนาะเขาก็ไปเอาภาชนะที่เหมือนกันเป๊ะเลยนะ identical นี่ก็นึกถึงคำว่า identical twin ที่แปลว่าแฝดเหมือนเป๊ะอย่างเงี้ยแฝดแฝดเขาเรียกอะไรแฝดไข่ใบเดียวกันนะครับ identical นี่เหมือนเป๊ะนะครับ ก็ไปเอาภาชนะอีกอันนึงที่เหมือนกันเป๊ะเลยนะ คราวนี้เขาก็มาบรรจุด้วยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือไม่ก็ไอน้ำนะครับ เห็นคำว่า either ต้องหาคำว่า or ทันทีเนาะ either or ก็เป็นโครงสร้างที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับ ไม่ไอ้นี่ก็ไอ้นี่นะครับอีกกระบอกหนึ่งก็คือไม่บรรจุคาร์บอนไดออกไซด์ก็บรรจุไอน้ำนะครับ ก็เทียบกันระหว่างอากาศทั่วๆไปกับอันที่อัดด้วยอันที่บรรจุด้วยคาร์บอนไดออกไซด์หรือไม่ก็ไอน้ำนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ใส่เทอร์โมมิเตอร์เข้าไปนะครับ ในแต่ละกระบอกนะครับ แล้วก็เอามันไปวางไว้นะครับ เอาไอ้สองกระบอกนั้นนะไปวางไว้ในแสงอาทิตย์ ไม่ช้านะครับ สูตรไม่ช้านะครับ อุณหภูมิใน greenhouse gas cylinder นะครับ ก็คืออุณหภูมิในกระบอกที่ใส่ไอ้ก๊าซเรือนกระจกอะคือ CO2 กับไอ้น้ำอะนะครับ ก็ soar นะครับ ก็คือพุ่งขึ้นไปเลยนะ soar นี่ก็นึกถึงแบบพุ่งขึ้นไปอะก็พุ่งขึ้นไป มากกว่า กระบอกที่มันเติมด้วยอากาศทั่วๆไปนะครับก็เป็นการทดลองแบบง่ายๆเนาะ กระบอกใส่อากาศธรรมดากับกระบอกใส่คาร์บอนไดออกไซด์หรือไม่ก็ไอน้ำเนี่ยแล้วก็วัดอุณหภูมิเลยเอาไปตากแดดแล้วก็วัดอุณหภูมิก็เห็นว่า กระบอกที่มี คาร์บอนไดออกไซด์กับไอน้ำเนี่ยมันร้อนขึ้นอย่างร้อนกว่าอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับ